ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้รถปี สองพันเจ็ด เลยนะครับ ปียังใหม่ราคาไม่แพงครับ คันนี้ครับเครื่องดีเกียร์ดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ออโต้สมบูรณ์นิ่มนวลทุกเกียร์รถไม่มีชนเลยนะครับบอดี้สวยๆเดิมๆสีสันสวยๆอย่างนี้นะครับ กับราคาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ FORD Focus ครับปี สองพันเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้สวยทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกก็สวยๆเดิมๆไม่มีชน ภายในเบาะหนังยังสวยครับ เบาะหลังพับได้ด้วยนะครับ แอร์หนาวติดฟิล์มเซรามิกดำรอบคัน กุญแจรีโมท ประตูเซ็นทรัลล็อกครับ ฝาท้ายระบบไฟฟ้านะครับ มีดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อเลย มี ABS นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ระบบความปลอดภัยก็ครบถ้วนครับ แอร์แบ็กมีทั้งคู่เลยครับ คู่หน้า ช่วงล่างนุ่มนวล สไตล์ฟอร์ดครับ กระจกไฟฟ้าครับ ปรับข้างไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยสำหรับกระจกมองข้างนะครับ รถสวยทั้งหน้าทั้งหลังครับ คันนี้มีบริการส่งนะครับ มีสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านเลย หรือสนใจอยากไปดูตัวจริงทดลองขับก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ซอยแบริ่งใกล้กับแยกบางนา เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆเลยนะครับ ภาษีหกหก รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ สีสันสวยงาม รูปทรงยังสวย แม็กสวย ยางดอกดี ไม่มีชนครับ สภาพพร้อมใช้งานได้เลย ราคาคุ้มค่ามากๆครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สองพันเจ็ด นะครับ ปียังใหม่ราคาไม่แพงนะครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ แผงประตูสวยๆ ไม่มีแตกหัก ไม่มีชำรุด รอยพับ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆ เบาะหนังนะครับ ทำความสะอาดง่าย กุญแจรีโมท ดูกันเรื่อยๆนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลาง ไม่ต้องผ่านนายหน้าครับ สายตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ